กูว่ากูจะไม่พูดแล้วนะ เกี่ยวกับเรื่องของสสที่ชื่อไอซ์เนี่ยนะ ออกมาด่ากล่าวหาท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือลุงตู่ ก็มันเป็นเหี้ยอะไรนักหนาล่ะ ก็ในเมื่อเขาลงจากเวทีนี้แล้ว เขาจะไปไหนมันก็เป็นสิทธิของเขา และเทไอพิธาล่ะ แม่งร่อนไปทั่ว แล้วทำไมมึงไม่ด่า มึงไปด่าลุงตู่ไอ้เหี้ยแม่งถ้ามีสสปัญญาอ่อนอย่างนี้เนี่ยนะฮะ ประเทศชาติมันก็จะชิบหายมากไปกว่านี้ หันกลับมาดูเงาตัวเองเสียก่อน ก้มดูหัวแม่ตีนตัวเองเสียก่อน ว่าตัวเองสร้างปัญหาอะไรไว้มากมายก่ายกอง แล้วลุงตู่สร้างอะไร ณ เวลานี้รัฐบาลนี้ หรือสสกลุ่มนี้นะฮะ ก็กินบุญของลุงตู่ในเกือบทุกเรื่องเลย และเห็นหรือยัง เครื่องบินไม่สามารถบินผ่านซาอุได้ และเขาประสานงานกับใคร จนสามารถบินประสานงานได้ จนสามารถผ่านได้ เฮ้ย ถ้านักการเมืองเป็นอย่างนี้เนี่ย กูว่าอย่ามีแม่งเลยนะ กูว่ายุบสภายึดอำนาจดีกว่า เพราะถ้ามีนักการเมืองแล้วออกมาเที่ยวไปด่าคนนู้นคนนี้ เขาลงจากเวทีนี้แล้ว เขามีสิทธิ์ที่จะไปไหนมาไหนมันก็เป็นสิทธิของเขา และที่เขาอยู่เขาผิดตรงไหน เขาทุจริตตรงไหน เขาโกงกินบ้านกินเมืองตรงไหน ถ้าเขาโกงกินบ้านกินเมืองมึงก็ดำเนินคดีสิ เอากันให้ชัดๆ อย่าใช้วาทกรรมนะฮะ มันเป็นสันดานหรือเปล่า เอาแต่วาทกรรม ไปเที่ยวด้อยค่าคนนั้นคนนี้คนนู้น มันคนละเรื่อง รัฐบาลนี้คุณต้องคุยเกี่ยวกับเรื่องของรัฐบาลนี้นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ย ประเทศชาติมีปัญหาเยอะแยะมากมาย ใครประคับประคอง ใช้สมองคิด อย่าใช้ส้นตีนคิดนะ คุณไอซ์รักชนก ไม่อย่างนั้นเนี่ยนะฮะ การกระทำของคุณนั่นแหละ มันจะกลับมาตบปากคุณเอง จำใส่กะโหลกไว้ด้วยครับ